ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับ วันนี้ก็มีงานของ เอ็น เอส อาร์ นะครับที่สีแปลกกว่าปกติก็ขอทำคลิปสักหน่อยหนึ่งนะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปไม่ว่างเลยครับก็จะเป็น เอ็น เอส อาร์ ลูกค้าออกแบบสีมาเป็นม่วงอมแดงนะครับ ใส่ลายปีเก้าหกเสร็จเรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ให้อกนะครับ นี่ครับ จะเป็นตัวอกกลาง นะครับ ผมว่ามันก็สวยดีนะครับสีแบบนี้ ครับลูกค้าออกแบบมาเอง เขาเอาแบบมาเองเลยนะครับแล้วก็ถังเนี่ยทำสองใบนะครับเป็นถังย่อใบหนึ่งกับถังเดิมใบหนึ่ง นะครับก็เสร็จเรียบร้อยดีนะครับหน้ากากก็เรียบร้อยดี ครับ นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวรอสีแห้งอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะล้างถังน้ำมันใบนี้ นะครับลูกค้าสั่งล้างเคลือบกันสนิมเช็ครั่วไว้นะครับก็โอเคครับ นะครับก็จะมีประกันไปนะครับ ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook TikTok นะครับงานสีระบบ สอง เค ตี้สะพานใหม่ สีสามารถทนน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ทนเคมีได้เหมือนรถยนต์ออกจากศูนย์เลยนะครับ สวัสดีครับ